สวัสดีครับผมวชิระตั้มศรีท่าครับในนามบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้าจำกัดครับมื้อนี้ผมได้เดินทางมายังดงดอกดาวเรืองครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้นะครับเหลียงเออเฮอเลยนะครับบ่รู้จักว่าเป็นดงดอกดอกดาวเรืองผู้ใดนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับไปรู้จักกับเจ้าของดงดอกดาวเรืองครับมาเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดจังไดดอกดาวเรืองงามขนาดนี้อ้าวเดินตามผมมาเลยนะครับโอ้ยเบิ่งดอกดาวเรืองครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะสวยงามอีหลีนะครับมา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 นะครับโอ้เจ้าของดงดอกดาวเรืองเป็นที่สายอ้าวนี่สวัสดีคร
เอาสวัสดีครับผมสัวัสดีครับ
บ โอ้มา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 พี่สวัสดีอันนี้มันดาวเรืองจริงนี่
<laughs> โอ้ดาวเรื่องครับ
ปาดโถคือกรอเดียเนี่ยครับพี่ขอให้แนะนำตัวด้วยครับชื่อสายครับพี่
ครับ โอ้นี่อยู่หนองไส้ครับ
อยู่หนองไส้ชื่อวางไหนครับพี่
ครับผมชื่อเอ็มครับ
ซื้อเอ็มเนาะ
ครับผม
ว้ยซื้อเอ็มจริงแล้วนี่
ครับผม
โอ้ยว่ามันเอ็มลอยแล้วเนาะเอ็มคักๆนี่แล้วเนาะเป็นยังไงครับปีกดุโบกดอกดาวเรืองปีนี้เป็นไง
โอ้ก็ผลผลิตก็ได้หลายกว่าปีที่แล้วอยู่ครับ
ได้หลายก็ปีที่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนพี่ครับดอกดาวเรือง
ใช่ครับ ที่ผมใช้ก็จะจะมีตัวนี้นะครับสองตัวนะครับอันนี้เป็นแคปซูลนะครับ
อ่า อันนี้เป็นแคปซูลเนาะ
ครับสามอย่างเนี่ยครับผม
สามอย่างนี่เนาะใส่เป็นปีแรกเลยป่ะพี่
ครั้งแรกครับอย่าว่าอย่าว่าปีแรกหรอกครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย อ่าเป็นครั้งแรกเลยเป็นจังไหนพี่จากดอกดาวเรืองที่พี่ใส่
โอ้ โอเคอยู่ครับเพราะว่า
เริ่มใส่ตั้งแต่ตอนไหนพี่
ตั้งแต่เริ่มปลูกอะครับ
ครับผมตั้งไหนตัวครับ
ครับผม เอ่อที่นี่ผมก็ใส่มาตามปริมาณเนาะ
ครับ
ตัวน้อยผมก็ใส่นิดเดียว
ครับ
นะครับตัวนี้แล้วพอมันโตมาอีกน้อยหนึ่งผมก็เพิ่มจำนวนยาแต่ว่าปุ๋ยนี่จะลดลดไปหลายเติบครับ
อ่า ครับ
นะครับเป็น
ก็คือว่าลดต้นทุนจากปุ๋ย
ใช่ครับปุ๋ยผมเคยซื้ออยู่สองหมื่นตอนนี้ก็ได้ซื้ออยู่แค่ห้าพัน
ครับ จากที่ใกล้ใส่สองหมื่นเหลือแค่
ห้าพัน
ห้าพันบาท
แม่นครับผม
แต่ว่าดอกดาวเรืองเป็นทางไหนพี่
โอ้ก็ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ
โอ้นี่นี่นี่ครับผู้จัดการสาขาจังหวัดนครราชสีมาครับมาครับเบิ้ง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 โอ้โหปีนี้นะครับใส่จังสี่แล้วเห็นความแตกต่างเลยป่ะพี่
จัมโบ้เลยค่ะจัมโบ้ค่ะ ดอกใหญ่มาก
ครับผม
ครับอยากให้พี่นะครับได้แนะนำเกษตรกรที่ยังไม่ทันได้ใส่สินค้าตัวนี้นะครับพี่
โอ้ผมก็อยากให้ลองเบิ่งครับแต่ว่าก็อ่าไปลองเปิดใจนะครับครั้งแรกเลยครับผมกับบ่ได้เชื่อนะครับที่แรกผมก็เลยบอกว่าเอาสิเดี๋ยวผมจะลองให้ลองครั้งแรกให้นะครับก็พอในเมื่อผมลองแล้วโอเคมันเกิดผลนะครับเดี๋ยวผมก็จะประสานแล้วก็จะบอกต่อให้กับคนที่แบบเอ่อคนที่เขาอยากจะลองหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้อ่านะครับ
เนาะ ครับผม ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ โอเคนะครับเนาะถือว่าได้ผลดีพี่ก็ได้รับคำแนะนำจากอ่าคุณเอ็มสุภชัยหรือจังหรีดเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าผู้ที่เป็นเจ้าของมินิอำเภอคอนบุรีนะครับและเมื่อนี้นะครับเจ้าของเซ็นเตอร์จังหวัดนครราชสีมากันมากนะครับคุณจิรนามณีศิลาไลโอ้ขอบพระคุณหลายๆนะพี่เด้อ
ครับ ครับผม
ขอให้ดงดอกดาวเรืองของพี่นะครับเหลืองอลามงดงามและก็ได้ราคาดีๆนะพี่เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ